สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิพาเบิ่ง นกบ่าวกาฬสินธุ์นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ตัวนี้เป็นนกต่อครับผม ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับ ของบ่าวกาฬสินธุ์ครับผม เป็นนกคู่โดนนะครับ ใจยาวครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เฉลย 20 30แล้วครับ 30แล้ว เป็นปลาลอยนะครับ ตัวนี้ก็สิ กำลังสิเก๋าครับ บ่ค่อยได้ออก ครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้เป็นริวตันนะครับ ตัวนี้เป็นริวตันนะครับ ตัวนี้คารมดีครับ ตัวนี้เป็นริวตันนะครับ เป็นนกตัวใหญ่ครับ นกตัวใหญ่ แล้วก็ตัวนี้ก็นกต่อกันครับ ตัวนี้มีอ่างห้าคำครับ ตัวนี้มีอ่างห้าคำ ครับ ตัวนี้เป็นนกต่อครับ นกต่อมีอยู่สามตัวครับ ตัวนี้เป็นริวตันครับ เวลานั้นก็สิมีปักธรณีนะครับ เดี๋ยวนี้นกกำลังคึกครับ ตื่นกล้องจักหน่อย คารมดีครับตัวนี้ ทนเสียงใหญ่จักหน่อยครับ ส่วนมากก็ต่อกระโจมครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นริวตันอีกตัวนึงครับ ถ้าตัวนี้ เป็นนกยังฝึกอยู่ครับ เป็นนกฝึก ตัวนี้เป็นริวตันครับ เป็นนกฝึกครับ ตื่นกล้องจักหน่อย เป็นปลาลอยครับ ตัวนี้ต่อได้ครับ ตัวนี้ต่อได้ ก็กำลังขึ้นครับ ก็กำลังเหียกกำลังคู่ครับจดกับคู่แล้วครับ ตัวนี้ก็ริ้วตันครับตัวนี้เสียง โทนเสียงหองๆจักหน่อยครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาจดนะครับจดฟังเสียงตัว ริ้วตันตัวเสียงไงนะครับ
ตีถุงยางจังได๋มันคือดัง
เป็นนกต่อทั้งสองตัวนะครับ ตัว ต่อพะเนียดก็ได้ครับต่อกระโจมก็ได้ครับ
เตาได้ให้ดังไว้บ่ ดังไว้บ่
ตัวนี้เป็นคู่ว่างนะครับเป็นนกต่อคือกันครับ ตัวนี้ก็มีเฉลย20-30 ตัวแล้วครับตัวนี้
ดังก็ไหว
ส่วนเฉลยที่คัดไว้
ไม่วาง
เหลือไว้
แล้วเรื่องเหตุเลย
เคยตัวนี้เป็นเจ้าพุทโธครับ ที่จงไว้ พึ่งต่อได้ครับ เจ้าพุทโธนะครับตัวนี้ เป็นนกตัวใหญ่ครับ ถึงต่อได้ครับต่อได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อยู่ไสน่ะ บ่ทันได้ไปเฮ็ดงานบ่ บ่ทันได้ไปเฮ็ดงานบ่ เอาวันอาทิตย์อยู่ไสอยู่บ้าน
สำหรับนก
เอาไปสมัครงานนำอีนุ่นแล้วแม่นบ่
สำหรับ บ่าวกาฬสินธุ์ก็มี ส่ำนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น วิวตันนะครับ ปักธรณีครับ คารมจัดครับตัวนี้ จะเลยได้มากอะ หมู่ก็แบ่งไปครับ
บ้านผันผู้สวยบอก
ผู้ใดมักก็แบ่งกันไปครับ
แจ้งบอกเป็นแจ้งบอกโทรมา ก็เลยรับก็เลยลงไปโกดวางมันเลยสิว่าให้
ตัวอ้างมันก็เป็นนกต่อกันครับ
รับเข้าไปแล้วไปลงโกดวางแหมก็เลยสิว่าบ่เว้านำมัน
ทึกจัดครับ ริวตันตัวนี้ทึกจัดครับ
มื้ออื่นมื้อนี้หยุด
เดี๋ยวไปจดตัวอ้างนะครับ
ไปขายผ้าบ่มื้อนี้
สิ มีอ้างจะค่ำครับแต่ปกติก็อ้างหาค่ำนะครับ
โอเคโอเค
สิมี
เพื่อนไปไหนหมดไม่รับสายกันเลย
ครับ ครับตัวนี้ก็มีอ่างครับอ่างสลับเป็นบางเที่ยครับ ริวตันตัวนั้นก็กำลังขึ้นครับ นกฝึกครับ นั่นครับ ตัวนั้นก็ริวตันครับ ตัวนั้นต่อได้ครับ
เอาบ้านมื้ออื่นเอารถไป เฮ็ดไฟบ้านน้องฮีเนี่ยเด้อ ขาย รู้สึกหุงข้าวเจ้า
ครับนี่ครับบางเที่ยก็ มีอ่างสี่อ่างหาครับตัวนี้ครับ อ่างเที่ยก็
เอาบ่มีอย่างอีก
จดกับบ่มีแต่ว่า
ใส่อย่าง
หันอยู่ป่านี่นกเขาร่วมนี่มีอ่างหาครับตัวนี้
ของนั่นเขาก็บอกว่าให้ใส่
นี่ครับ
ว่าอยู่
นี่ครับคารมครับ
ใส่ อันนี้ก็
ครับ
แต่เสือไปใส่
บางเที่ยก็
มัน มันก็สิ้นมือเนาะ
หางเทียกับมีสองมีสามครับอ่าง แต่สูงสุดคือหาครับตัวนี้ครับ เป็นนกมันอีกตัวหนึ่งครับสำหรับ ของค่ายบ่าวกาฬสินธุ์ครับ หลักๆก็มี3ตัวนะครับนกต่อครับ ส่วนเฉลยได้มากก็แบ่งหมู่แบ่งพวกไปครับ ส่วนมากเฉลยสิบ่ได้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าสิไปต่อเอาตะโตมักนะครับจังไปต่อเอา จังริวตันตัวนี้ก็ กำลังขึ้นครับเมื่อกี้ก็กำลังคู่ครับเมื่อกี้นี่ ก็ขันดีครับขันดีขันเต่าขันแรงแล้ว ก็ได้ขวบนาสิฝึกได้ครับ เสียงดีครับตัวนี้เสียงสด เสียงโทนเสียงหองครับ เป็นนกตัวงามนะครับ ก็ เป็นนกหายากอีกตัวนึงครับเป็นริวตันครับ ริวตัน ก็
คนจะได้คุยกับโทรศัพท์คนเดียว
บ่มีอย่างไรครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตนกในบ้านครับ สำหรับนก ครับ
นะ ไปรับไม่มี
ตัวนี้ก็
ว่าถ้ามันหยุดอยู่
เป็นนกพะเนียดมาก่อนครับ
เสียอยู่
แต่ว่าก็ต่อกระโจมก็ได้14ตัวแล้วครับพอลงกระโจม แต่ว่าพะเนียดนี่ก็ได้ หลายตัวแล้วครับพะเนียด
บอกอยู่บ่ที่หากับที่หกนี่
ประมาณของ
มันขายอย่างนี้ นั่นแหละที่บอกกันขึ้นอยู่
ตัว ล้าง เอาลุยข้าง
ส่วนช่วงนี้ก็ เฮ็ดงานครับบ่ค่อยได้ออกต่อ
หัวสิ
ช่วงนี้ครับบ่ค่อยได้ออกต่อ
ไม่ใส่เดือนละหมื่น
ก็เฮ็ดงาน ก็ว่างก็จังได้ออกครับ แต่ปีนี้ก็สิเก็บเฉลยไว้จักหน่อยอยู่ครับไว้ถ้าคัดครับ เพราะว่าบ่าวกาฬสินธุ์เตรียมกรงไว้แล้วครับนะครับเตรียมกรง ใส่เฉลยครับ เตรียมไว้แล้ว ก็ว่าสิเริ่มเก็บเฉลยครับ แต่ก็สิตามประตูเสียงดีๆครับ นี่ครับกรงเก็บเฉลยก็เตรียมไว้แล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เก็บไว้ก็คือเป็นเจ้าพุทโธเสียงไงนะครับ ตัวนี้ตามมา เป็นปีแล้วครับเพิ่งได้ครับ เอานกพะเนียดไปเขาก็บ่เหยียบครับ แต่มื้อนั้น ไปต่อเอาอยู่หม่องห้างนอนนะครับไปต่อเอาอยู่ต้นที่นอนนะครับเอานกดินไปใส่ ลงตอน รอสิค่ำครับลงนกดินครับ ก็ถ้าเบิ่งครับก็สิอัพลงเรื่อยๆครับตัวนี้ครับ ว่า สิขันเสียงจังใดนะครับเดี๋ยวก็สิ เอาลงคลิปให้ เบิ่งอีกนะครับตัวนี้ครับ
เพราะว่ามันต้องมีความเก็บเองอยู่แล้วซึ่งอุปกรณ์แต่ง มาเฮ็ดผู้ที่กับพี่อุปกรณ์แต่งเขาอยู่แล้วเก็บเอง มาเดี๋ยวเขาคือ
ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจังใดก็สิอัพคลิปลง ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับคลิปต่อนกคลิปจังใดก็สิลง ให้พี่น้องได้ เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง บ่าวกาฬสินธุ์นำเด้อนะครับอย่าลืม ติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอ ยุติคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ